สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและชมอยู่ทางออฟฟิศนะครับที่เห็นบริเวณอยู่ด้านหน้านี้และบริเวณรอบๆนะครับก็จะเป็นงานมหกรรมสินค้า ไอ ที ซีคอนสแควร์นะครับซึ่งวันนี้ทางบริษัท ISACENGINEERING นะครับก็ได้นำสินค้าเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์เข้ามาจำหน่ายกันมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับระบบตู้สาขาโทรศัพท์นะครับสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ Line Mobile การโทรประหยัดนะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับโทรศัพท์บ้านไร้สาย Siemens Gigaset นะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาในวันนี้นะครับมีให้ท่านได้เลือกนำไปใช้งานกันครบครันเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำบริษัท ISACENGINEERING นะครับบริษัท ISACENGINEERING นะครับได้เปิดทำเกี่ยวกับระบบตู้สาขาโทรศัพท์และระบบซอฟต์แวร์มามากกว่า สิบ ปีนะครับอีกทั้งยังมีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจำนวนมากมายนะครับและบริษัท ISACENGINEERING นะครับได้เป็น Dealer Master ของ NEC Corporation แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมสินค้าที่ได้นำมาในวันนี้กันทีละตัวเลยดีกว่านะครับ
ตัวแรกนะครับจะเป็นระบบ ซอฟต์แวร์นะครับ Lomasoft Telephone Billing นะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตู้สาขาได้ทุกระบบนะครับซึ่งเป็นการคำนวณค่าใช้จ่ายที่แม่นยำนะครับสามารถที่จะรองรับผ่านทาง LAN port แล้วก็ Serial port ได้ถึง สี่ ช่องทางเลยทีเดียวนะครับและระบบต่อไปก็คือเป็นระบบ Lomasoft ไอ วี อาร์ นะครับซึ่งจะมีอยู่ สี่ สามคลาสนะครับ คลาสแรกก็คือเป็นระบบตอบรับนะครับสามารถเรียกไปยังเบอร์ภายใน หรือว่าจะเรียกเป็นกลุ่มของแผนกต่างๆได้นะครับและยังมีฟังก์ชันที่เป็น Audio Text ซึ่งสามารถรับฟังข่าวสารข้อมูลประชาสัมพันธ์ของทางบริษัทได้เป็นอย่างดีนะครับและในลักษณะนี้ก็คือเป็นในเรื่องของ Fax on Demand ท่านสามารถรับเอกสารทางแฟกซ์ได้นะครับส่วนในคลาสที่สองจะเพิ่มในเรื่องของ fax server ท่านสามารถที่จะรับส่งแฟกซ์โดยจะระบุเป็นบุคคลหรือว่าเป็น กลุ่มก็ได้นะครับ ในคลาสสามก็จะเพิ่มเป็นระบบ ไอ วี อาร์ ซึ่งเป็นระบบที่เต็มระบบจริงๆนะครับซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับที่จะแนะนำนะครับสินค้าก็คือเป็นระบบ ตู้สาขาโทรศัพท์อัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นยี่ห้อ NEC รุ่น เอส แอล พัน นะครับโดยพื้นฐานของระบบเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบ Hybrid Design นะครับซึ่งรองรับเบอร์สัญญาณที่เป็นอนาล็อกและดิจิตอลนะครับซึ่งใช้ตัว interface port ที่เป็นชนิดเดียวกันได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแยกชนิดของการ์ดนะครับ ลักษณะของการรองรับพื้นฐานก็คือได้สี่สายนอกและก็แปดสายในและระบบยังสามารถที่จะรองรับขยายธุรกิจของท่านได้จนถึง สี่สิบแปด สายนอก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สายในเลยทีเดียวนะครับแล้วยังมีฟังก์ชันต่างๆในเรื่องของระบบตอบรับอัตโนมัติได้ถึง สิบหก ช่องเลยนะครับ ระบบโดดเด่นที่ทันสมัยที่สุดก็คือในระบบของเรื่องระบบ วี โอ ไอ พี นะครับซึ่งเป็นระบบ ไอ พี พี บี เอ็กซ์ นะครับซึ่งสามารถที่จะรองรับทางด้าน ไอ พี ทั้งได้ถึง สิบหก วงจร แล้วก็เป็นในเรื่องของ ไอ พี Telephone นะครับได้ถึง สิบหก วงจรเหมือนกันนะครับและยังสามารถรองรับที่เป็นตัว Standard SIP Phone ได้อีก สิบหก วงจรเหมือนกันนะครับ ครับ ระบบของเรานะครับยังรองรับในส่วนของระบบ วี โอ ไอ พี นะครับซึ่งสามารถที่จะขยายสาขาได้นะครับโดยที่สามารถติดต่อสื่อสารกันโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับและยังสามารถที่จะรองรับในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนที่สามารถที่จะกำหนดเป็นเบอร์ภายในเรียกว่าเป็น SIP Extension ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเรา ไปในสถานที่ต่างๆเราสามารถที่จะติดต่อกลับมาที่ออฟฟิศหรือว่าที่ออฟฟิศเนี่ยสามารถที่จะติดต่อมายังมือถือของเราได้นะครับและเรายังสามารถโทรออกจากซิมมือถือของเราได้ปกติได้เช่นกันนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูวิธีการสาธิตนะครับในการโทรเข้าและก็โทรออกของระบบ
โอเคครับต่อมาเรามาดู
SIP Extension กันนะครับเทคโนโลยีของ ไอ พี นะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งผมกำหนดสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับเป็น SIP Extension ที่เบอร์ สี่ศูนย์แปด นะครับซึ่งจะ connect ไปกับตู้สาขาซึ่งเป็นเบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับโดยวิธีการที่ผมกดก็คือกด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วเรียกนะครับเห็นได้ว่า ตู้สาขาที่เป็นเบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับมีเสียงกระดิ่งเรียกนะครับสามารถที่จะสนทนากันได้นะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลโอเคนะครับอันนี้คือเป็นหลักการง่ายๆนะครับโดยการสื่อสารที่จากคนที่อยู่ภายนอกออฟฟิศติดต่อมายังออฟฟิศหรือว่าจากออฟฟิศเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแต่ ใช้สมาร์ทโฟนต่อกับ Wi-Fi หรือว่าเป็นต่อทาง สามจี ก็ได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะเรียกไปยังมือถือนะครับ นะครับก็จะมีเสียง ringing ดังที่ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อกดรับก็สามารถที่จะสนทนากันได้นะครับคุณภาพเสียงก็ชัดเจนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับในส่วนของสมาร์ทโฟนที่จะสามารถใช้แอปพลิเคชันในเรื่องของการดูกล้องนะครับผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถทำได้นะครับ คุณภาพของภาพก็จะชัดเจนอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ส่วนกล้องส่วนมือถือรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Infinity นะครับรุ่นยักษ์นะครับซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับเพื่อที่รองรับการใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับโดยที่ แบตเตอรี่ไม่หมดก่อนนะเวลาการทำงานของเรานะครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำมือถือรุ่นนี้กันสักนิดนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ Infinity รุ่นยักษ์นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้เทคโนโลยีของ สามจี หรือว่าใช้เทคโนโลยีของ ไอ พี นะครับมือถือรุ่นนี้ก็จะรองรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสามารถสนทนาได้ถึง ห้าสิบ ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับหมดกังวลเรื่องแบตเตอรี่ที่จะหมดแน่นอนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันตัวต่อมานะครับเป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์บลูทูธนะครับ
ในส่วนของอุปกรณ์บลูทูธเราจะมีอยู่สองแบรนด์นะครับก็คือมี Jabra กับ Plantronics นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานจากอเมริกานะครับคุณภาพดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าท่านจะดูหนังฟังเพลงนะครับ บลูทูธ รุ่นนี้ก็สามารถที่จะ รองรับในการดูหนังฟังเพลงของท่านได้เป็นอย่างดี ในระบบเสียงที่เหมือนกับอยู่ในโรงหนังเลยทีเดียวนะครับและในส่วนของรุ่นอื่นๆเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นของ Plantronics ก็คือมีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ และโดยเฉพาะในตัวของเขาเองเนี่ยจะมีไมค์ถึงสองตัวนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเสริมและช่วยตัดสัญญาณรบกวน ในการสนทนาได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในตัว headset เหมาะสำหรับงานของในส่วนของประชาสัมพันธ์หรือว่า call center ต่างๆนะครับ สัญญาณก็ชัดเจนแล้วก็มีตัวตัดสัญญาณเสียงรบกวนเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวต่อมาเราไปดูสินค้ากันทางด้านนู้นบ้างดีกว่านะครับ
ในส่วนแรกนะครับจะเป็นระบบ Telephone Voice Recording System นะครับชื่อว่า ที วี อาร์ เอส นะครับซึ่งจะมีรองรับด้วยกันถึงหนึ่งพอร์ต ยู เอส บี สองพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็แปดพอร์ต สิบหกพอร์ต แล้วก็รองรับในระบบของ อี วัน นะครับซึ่งผ่านทางตัว interface ที่ว่าใช้สล็อตของ พี ซี ไอ นะครับและการ์ด พี ซี ไอ นะครับ ในระบบการบันทึกเสียงคุณภาพเสียงใช้ได้ดีนะครับแล้วก็ชัดเจนแม้กระทั่งปลายทางและก็ต้นทางนะครับ และสามารถเรียกดู เรียกดูดู report ได้ในลักษณะของเบอร์ภายในหรือว่าเบอร์ที่เราโทรออกหรือว่าเบอร์ที่โทรเข้านะครับและระบบยังสามารถมี log สามารถที่จะตรวจสอบข้อผิดพลาดของการทำงานของระบบได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเกี่ยวกับข้อมูลของการโทรเข้าหรือว่าโทรออกนะครับ ก็ลองนำเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ไปใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวต่อมามาดูสินค้ากันทางด้านนี้บ้างนะครับ
ครับก็จะเป็นในส่วนของ Bluetooth Bluetooth Phone Adapter นะครับซึ่งมารองรับการใช้โทรศัพท์บ้านหรือว่าสำนักงานต่างๆนะครับเพื่อรองรับในการที่เราจะสนทนากับลูกค้าและเราจะเดินไปในบริเวณรอบๆภายในระยะไม่เกินสิบเมตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับและกระทั่งเวลามีเสียงกระดิ่งเรียกเข้าเราสามารถที่จะมารับโดยตัวบลูทูธโดยที่ไม่ต้องไปยกหู handset นะครับหรือว่าเวลาโทรออกเราต้องไปยกหูโทรออกที่ตัว telephone แล้วเราก็กดที่บลูทูธเราก็สามารถเดินสนทนากันได้ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
ก็เรียกได้ว่านะครับหนึ่งอุปกรณ์บลูทูธนะครับ คุ้มค่ากันสุดๆไปเลยนะครับ ต่อมาทางด้านบนนี้นะครับ เป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ Line Mobile นะครับ
ครับอันนี้เป็น Line Mobile นะครับ Matrix Simodo จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่ง นะครับและสามารถระบบสามารถเชื่อมต่อกับตู้สาขาได้ทุกยี่ห้อนะครับเพื่อรองรับการทำงานการโทรออกสายนอกแบบประหยัดค่าใช้จ่ายโดยจะมีโปรโมชั่นตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะฮะทุกวันนะครับ และสามารถโทรได้ทุกพื้นที่ทุกมือถือนะครับทุกเครือข่ายนะครับในโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับนะครับและระบบนี้ยังสามารถ รับสัญญาณโดยเสาอากาศที่มีคุณภาพเยี่ยมนะครับสามารถที่จะสนทนาได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็คุณภาพนี่ชัดเจนนะครับ
ก็สำหรับออฟฟิศหรือว่าสำนักงานใดนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านโทรศัพท์นะครับ ก็ลองนำเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ไปใช้กันดูนะครับ รับรองได้เลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะลดลงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ
ครับก็เป็น Siemens Gigaset นะครับเป็นระบบโทรศัพท์บ้านไร้สายนะครับที่ไม่ต้องเออมีการเดินสายหรือว่าเชื่อมต่อใดๆนะครับไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยากซึ่งสามารถใช้เวลาการติดตั้งเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยทีเดียว และรูปการทำงานหรือว่าการใช้งานการ setup ต่างๆก็ง่ายเลยทีเดียวนะครับเราสามารถที่จะ pair กันระหว่างตัวแม่นะครับและตัวลูกได้หนึ่งคู่หรือเราสามารถที่จะขยายได้ถึงสี่ตัวลูกเลยเดียวนะครับและเรายังสามารถรองรับการโทรเข้าและกระจายสายไปยังเบอร์ภายในได้ถึงนะครับโดยสามารถที่จะเรียกเป็นอินเตอร์คอมที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ได้และโดยเฉพาะในตัวเครื่องเนี่ยยังมีไฟเรืองแสงนะครับแล้วก็มีปุ่ม Memory One Touch แล้วก็สามารถที่จะ read ข้อมูลการโทรเข้าหรือโทรออกได้เป็นอย่างดีนะครับและโดยเฉพาะในส่วนของตัวลูกเนี่ยยังสามารถตั้งในการปลุกก็ได้แล้วก็สามารถที่จะคุยต่อเนื่องได้ถึงห้าชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับและ standby ได้ถึงห้าวันนะครับซึ่งสามารถจะรองรับ สายที่โทรเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องยุ่งยากนะครับในการทำงานนะครับในการใช้งานด้วยนะครับ
ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าสินค้าที่ทางบริษัท ไอ แซค นำเข้ามาในวันนี้ในแต่ละตัวนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ากันสุดๆไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์บริการ ไอ แซค ซีคอนบางแคนะครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า หรือว่า ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า เก้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ